สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงนะคะ ประจำวันนะคะคำพยากรณ์ดวงประจำวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ เริ่มต้นกันที่100 บาทนะคะ ID Line Facebook ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 8 กรกฎาคม พศ 2564 นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ หมอฟ้าก็ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ กด Subscribe กันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้าอัปเดตลงนั่นเองนะคะ สำหรับ ใครเข้ามาแล้วเนาะมาเริ่มต้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มต้นกันตั้งแต่คนวันอาทิตย์นะคะ มาดูนะคะ คนวันอาทิตย์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคนวันอาทิตย์สี่เหรียญรอบคอบมากขึ้นนะคะ รักแล้วก็หวงแหนในหน้าที่การงานที่ตัวเองทำอยู่นั่นเองนะคะ คิงไม้เท้าการจัดการการวางแผนงานสิ่งต่างๆในช่วงนี้หน้าที่การงานมีความมั่นคงดีนะคะ The Lover การพูดคุยการเจรจาการค้าขายประสบผลสำเร็จดีนะคะ รวมถึงจะมีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ มีคนเข้ามาช่วยเหลือมาอุปถัมภ์นะคะ มาคอย support นะคะ หรืออาจจะมาเป็นที่ปรึกษาให้กับเราก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ The Lover นะคะ งาน PR งานประชาสัมพันธ์นะคะ การเป็นนายหน้า การเป็นเซลล์ การค้าขายนะคะ ก็เรียกว่าจะมีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดเข้ามาอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะคะการเงินนะคะ เรียกว่าช่วงนี้นะคะ รู้จักรอบคอบมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะจับจ่ายใช้สอยอะไรคนวันอาทิตย์ดูเหมือนจะจัดการวางแผนสิ่งต่างๆเป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าการเงินไม่ติดขัดนะคะ มีรายได้ที่ดีเข้ามานะ ถ้าในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ เรียกว่า พูดคุยกันมากขึ้น เอาใจใส่ดูแลนะคะ กันมากขึ้นนะคะ เรียกว่า take care ดูแลความรู้สึกกันมากขึ้นนั่นเองนะส่วนคนโสดมีดวงของการได้พบรักนะคะ แต่ The Lover นะ ก็เรียกว่ายังไม่ใช่ความรักที่แท้จริงเลยทีเดียวนะคะ อาจจะเป็นห้วงแห่งรักนะคะ อาจจะได้พบคนถูกใจนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันอาทิตย์โดยภาพรวมแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ Tower ขึ้นมานะคะ คนวันอาทิตย์นะระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ รวมถึง Tower นะ อาจจะมีในเรื่องของอุบัติเหตุการลื่นการหกล้มนะคะเกี่ยวข้องกับระบบท้องระบบลำไส้นะคะ ท้องร่วงท้องเสียนะคะ กรดไหลย้อนโรคกระเพาะนะคะ เกี่ยวข้องกับการเป็นฝีเป็นหนองแผลผุพองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นกินทานอาหารอะไรก็ต้องระมัดระวังนะคะ รวมถึง Tower ช่วงนี้อาจจะยังมีเหตุให้ต้องเสียเงินนะคะ โดยที่เราไม่คาดคิดอยู่นั่นเองนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญนะ ทำบุญโดยการกวาดลานวัดขัดห้องน้ำวัด ทำบุญโดยการสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะคะ บริจาคเงินช่วยเหลือกับคนที่ยากไร้นะคะ กับคนที่ด้อยโอกาสกว่านะคะ รวมถึง Tower ขึ้นมาระมัดระวังในเรื่องของฟืนไฟกันด้วยก็แล้วกันนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะพอได้ค่าขนมนะคะมีโชคลาภไม่เยอะนะคนวันอาทิตย์เพราะว่าจะเป็นในเรื่องของทุกขลาภด้วยนะได้มาก็มีเหตุให้ต้องเสียไปนะคะบางครั้งซื้อมากกว่าจ่ายนะคะเอ้ยขอโทษได้มามากกว่าได้รับนั่นเอง ได้มานะคะน้อยกว่าที่จะซื้อออกไปนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข4มีเลข1แล้วก็เลข6นะคะสำหรับคนวันอาทิตย์นะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันจันทร์กันบ้างนะคะ1 2 3มาดูนะคะว่าคนวันจันทร์จะได้ไพ่อะไรนะคะ คนวันจันทร์อัศวินดาบมีดวงให้ต้องเดินทางแบบกระทันหันแบบรีบเร่งนะคะแข่งขันกับเวลานะคะอัศวินดาบนะคะขับรถใจเย็นๆด้วยนะเดี๋ยวมันจะมีในเรื่องของใบเสร็จใบสั่งอุบัติเหตุตามมาได้นะคะสองดาบนะคะจะเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะออนไลน์สื่อโซเชียลนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการเซ็นสัญญาการค้ำประกันนะคะ จะไปค้ำประกันให้กับใครก็ดูตัวเลขนะคะดูเอกสารให้ดีๆก่อนนะให้รอบคอบนะคะ ก้าวไม้เท้าเนาะกังวลใจจะไปต่อหรือจะพอดีจะเอายังไงดีกับสถานการณ์สิ่งต่างๆในช่วงนี้ต้องประคับประคองไปก่อนนะคะใครที่เหนื่อยๆกับงานเบื่อกับงานนะทนไปก่อนนะคะนะเพราะว่าถ้าออกจากงานโดยพละการช่วงนี้มีดวงของการตกงานว่างงานเกิดขึ้นนะคะรวมถึงเอกสารตัวเลขนะคะรอบคอบดูให้ดีนะคะเดี๋ยวงานจะเข้าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาให้ต้องแก้ไขเกิดขึ้นนั่นเองนะคะอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนอย่าเหวี่ยงอย่าวีนนะคะเรียกว่าต้องรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างให้มากขึ้นนะคะการค้าการขายให้มีในเรื่องของการโฆษณาการประชาสัมพันธ์นะคะสื่อออนไลน์เข้ามาด้วยนะคะถ้าในเรื่องของการเงินช่วงนี้ก็เรียกว่ายังตึงๆมืออยู่นะคะรวมถึงนะคะโทรศัพท์โน้ตบุ๊กอาจจะมีเหตุให้ต้องเสียให้ต้องซ่อมให้ต้องเปลี่ยนให้ต้องซื้อใหม่ด้วยนะคะช่วงนี้ถ้าในเรื่องของความรักนะคะระมัดระวังในเรื่องของคำพูดอารมณ์การทะเลาะกันการมีปากมีเสียงมีข้อขัดแย้งมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะคนที่มีคู่นะคะยังคาราคาซังอยู่นะคะรักๆเลิกๆยังตัดกันไม่ขาดนะคะส่วนคนโสดนะดูเหมือนจะแบบ ถ้าเป็นคนโสดดูเหมือนจะแอบส่องแอบมองแอบชอบใครอยู่นะคะในช่วงนี้นะ มาดูนะคะ ไพ่ยิปซีจะบอกอะไร Chariot นะคะมีดวงของการได้เดินทางนะคะชีพจรลงเท้าเดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะมีดวงของการได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแบบกระทันหันอาจจะมีคำสั่งที่แบบให้เดินทางแบบเร่งด่วนนั่นเองนะคะรวมถึง Chariot มีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะหรือใครบางคนช่วงนี้ Chariot ขึ้นมานะอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการรีไฟแนนซ์นะคะนะรถบ้านก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ รวมถึงถ้า ในเรื่องของสุขภาพนะคะนะคนวันจันทร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของสายตาความดันไมเกรนนะคะการเจ็บตามเนื้อตามตัวเจ็บทรวงอกแน่นหน้าอกด้วยนะจ๊ะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะจะให้โชคนะคะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะจะมีเลข1มีเลข2นะคะแล้วก็เลข9นะคะสำหรับคนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์ยังไงช่วงนี้ก็ขับรถระมัดระวังด้วยนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันอังคารกันบ้างนะ คนวันอังคารนะคะแฮงแมนนะอึดอัดใจทุกข์ใจนะคะมีแต่ปัญหามีแต่สิ่งต่างๆรุมเร้าเข้ามานะคะเรียกว่าเครียดเลยนะคะช่วงนี้กังวลใจนะคะเหนื่อยๆเบื่อๆเซ็งๆนะส่องไม้เท้าขึ้นมานะคะก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีเหมือนกันนะ จะได้รับข่าวดีจากแดนไกลนะคะรวมถึงสองไม้เท้าช่วงนี้จะทำอะไรควรจะมองหาคู่หูมองหาที่ปรึกษาด้วยนะคะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับโลกสื่อโซเชียลนะคะออนไลน์นะคะการสื่อสารการติดต่อสิ่งต่างๆในช่วงนี้ใครบางคนเหนื่อยๆกับงานเบื่องานอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานอาจจะกำลังมองหางานใหม่อยู่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะรวมถึงนะคะ Tower ขึ้นมานะคะก็อาจจะมีดวงของการได้เปลี่ยนงานย้ายงานนะคะโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยในช่วงนี้นะคะรวมถึงให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะช่วงนี้นะอาจจะเกิดการกระทบกระทั่งกันมีข้อขัดแย้งมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการที่แบบ เอกสารข้อมูลสิ่งต่างๆนะคะอาจจะเกิดการตกหล่นสูญหายนะคะมีเหตุให้งานเข้านะคะให้ต้องซ่อมแซมแก้ไขสิ่งต่างๆในช่วงนี้นะคะเครื่องมือสื่อสารเครื่องใช้สำนักงานอาจจะมีเหตุให้ต้องพังให้ต้องซ่อมนะคะทำให้การงานดูติดขัดหยุดชะงักแล้วก็ล่าช้าไปนะคะอาจจะไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังเอาไว้นั่นเองนะคะรวมถึงถ้าในเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้มีเรื่องให้ต้องเสียเงินอยู่ตลอดเลยนะคะเรียกว่าตั้งใจจะเก็บเงินเนาะแต่ก็เก็บเงินไม่อยู่นะคะการเงินก็เรียกว่ามีเหตุให้ต้องเสียไปนั่นเองบางคนหมดไปกับการซ่อมรถซ่อมบ้านนะคะซ่อมแซมที่อยู่ที่อาศัยนะคะ Tower ขึ้นมาเนาะอาจจะแบบหลังคารั่วกระจกแตกนะคะหน้าฝาผนังร้าวอะไรพวกนี้นะคะท่อน้ำแตกนะคะเรียกว่ามีเหตุให้ต้องเสียเงินทั้งนั้นเลยนะถ้าในเรื่องของความรักนะคะก็เรียกว่าอึดอัดใจเนาะทุกข์ใจนะคะหรือใครบางคนความรักช่วงนี้อาจจะแบบห่างเหินหมางเมินกันนะคะเรียกว่าแยกกันสักระยะหนึ่งนะคะบางคู่ก็อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะเรียกว่าไม่ค่อยมีเวลาจู๋จีกันไม่ค่อยได้พูดได้คุยกันนั่นเองนะส่วนคนโสดนะคะเรียกว่าช่วงนี้นะคะมองในเรื่องของการงานการเรียนมากกว่านะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันอังคารนะต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดหลังนะคะปวดกระดูกสันหลังความดันไมเกรนนะคะปวดศีรษะนะคะเกี่ยวข้องกับระบบท้องระบบลำไส้ไตกระเพาะปัสสาวะนะคะคุณผู้หญิงมักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดประจำเดือนนะรวมถึง Tower มันจะเป็นในเรื่องของการที่แบบฝีหนองแผลผุพองอะไรพวกนี้ด้วยนะคะนะฟืนไฟในบ้านนะคะก็ต้องระมัดระวังดูให้ดีนะคะคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นได้นั่นเองนะคะ คิงไม้เท้านะคะคนวันอังคารจะทำอะไรจัดการวางแผนสิ่งต่างๆให้ดีนะคะดูให้ดีดูให้รอบคอบนะคะการงานโดยภาพรวมยังมีความมั่นคงดีอยู่นะคะหมอฟ้ายังไม่แนะนำให้คนวันอังคารเปลี่ยนงานย้ายงานนะทนทนไปก่อนนะคะในช่วงนี้นะ รวมถึงนะคะคนวันอังคารหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับคนพิการกับคนยากไร้นะคะทำบุญกับคนด้อยโอกาสกว่านะคะอาจจะมีในเรื่องของการบริจาคยูกยาอาหารนะคะให้กับคนที่แบบ คนเขาขาดแคลนนะคะนะคนที่ตกทุกข์ได้ยากอยู่ในช่วงนี้นะคะเรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะซื้อลอตเตอรี่กับคนพิการนะคะจะมีโชคนะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะจะมีเลข3มีเลข2นะคะแล้วก็เลข6นะคะสำหรับคนวันอังคารนะจ๊ะ ต่อไปมาดูคนวันพุธกันบ้างนะคะ1 2 3มาดูนะคะว่าคนวันพุธจะได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันพุธ5เหรียญเลยช่วงนี้เหนื่อยๆอ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงนะคะเรียกว่าเหนื่อยๆเบื่อๆเซ็งๆนะ3ดาบระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์การกระทบกระทั่งกันการมีปากมีเสียงมีข้อขัดแย้งมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคนในครอบครัวและจากคนรอบข้างนั่นเองนะคะสถานการณ์สิ่งต่างๆในช่วงนี้ดูเหมือนจะกดดันนะคนวันพุธนะคะให้รู้สึกว่าอึดอัดใจทำอะไรก็ติดๆขัดๆไปหมดนะคะไม่ได้ดังใจเลยทีเดียวนะอัศวินไม้เท้านะคะชีพจรลงเท้ามีดวงของการเดินทางนะคะเดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายนะคะหรือเดินทางอาจจะพาคนในครอบครัวนะคะไปพบแพทย์พบหมอด้วยนะอัศวินไม้เท้านะคะก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะอาจจะมีคนเดินทางมาหาตัวท่านได้นะคะมาขอคำปรึกษาขอคำแนะนำสิ่งต่างๆจากตัวเรานะคะหรือตัวเราอาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทางแบบกระทันหันนั่นเองนะคะใครตกงานว่างงานอยู่นะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะรวมถึงถ้าในเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้คนวันพุธตึงมือเลยทีเดียวนะเรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะนะการเงินอาจจะต้องนำเงินเก็บเงินเก่าออกมาจับจ่ายใช้สอยก่อนนะคะใครบางคนช่วงนี้นะคะค่างวดรถค่าอะไรก็โดนถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินนะคะนะหรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการรีไฟแนนซ์ก็ได้ด้วยนะคะการเงินก็เรียกว่าตึงมือเลยทีเดียวนะถ้าในเรื่องของความรักนะคะระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะกันนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะความรักยังคาราคาซังอยู่นะคะเรียกว่ายังไม่เลิกกันนะแต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะคนโสดดูเหมือนจะหันหลังให้กับความรักแล้วนะ เรียกว่าจะมุ่งหน้าไปกับงานนะคะกับการเรียนมากกว่านะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันพุธนะคะระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บทรวงอกแน่นหน้าอกเจ็บคอไอมีเสมหะการเป็นภูมิแพ้นะคะเป็นผื่นคันเป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงข้อเท้าข้อเข่าดูเหมือนจะไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงนะคะระมัดระวังในเรื่องของข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงด้วยนะคะในช่วงนี้นะ มาดูนะคะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรนะคะ7ถ้วยนะคะคนวันพุธมีความฝันมีความหวังสิ่งต่างๆนะคะไอเดียโปรเจกต์เต็มไปหมดเลยนะแต่ช่วงนี้มันเหมือนกับว่า ด้วยสภาวะด้วยสถานการณ์นะคะเศรษฐกิจอาจจะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากมายนะเลยอาจจะอยู่กับความฝันนะคะคนวันพุธนะรวมถึง7ถ้วยนะเรียกว่าช้อปปิ้งออนไลน์นะคะสิ่งต่างๆในช่วงนี้รอบคอบดูการเงินในกระเป๋าด้วยนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ3ดาบขึ้นมาระมัดระวังมันจะเฉียดนะตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะจะให้โชคนะคะหรือซื้อลอตเตอรี่นะคะกับคนพิการจะมีโชคนะคะคนวันพุธนะคะหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับคนพิการกับคนยากไร้นะคะเรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวท่านเองนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะจะมีเลข5มีเลข3นะคะแล้วก็เลข6นะคะสำหรับชาววันพุธนะคะ ต่อไปมาดูคนวันพฤหัสกันบ้างนะ มาดูนะคะคนวันพฤหัสจะได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันพฤหัส10ดาบเลยนะคะช่วงนี้อึดอัดใจทุกข์ใจนะคะปัญหาสิ่งต่างๆดูเหมือนจะรุมเร้าเข้ามานะคะ10ดาบเนาะอยู่ในสถานะที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะนะมีแต่ปัญหามีแต่สิ่งต่างๆนะคะ7เหรียญนะคะอาจจะต้องนำเงินเก็บเงินเก่าออกมาจับจ่ายใช้สอยก่อนในช่วงนี้นะคะหรือใครบางคนนะคะอาจจะมีในเรื่องของการที่แบบ ช่วยเหลือคนอื่นนะคะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะ10ดาบเข้ามานะคะบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการต่อเติมนะคะนะซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมที่อยู่ที่อาศัยก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ1ถ้วยนะคะมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีเข้ามาให้มีคนช่วยเหลือนะคะจะได้รับข่าวดีจากแดนไกลนะคะการงานโดยภาพรวมแล้วยังมีความมั่นคงดีอยู่นะคะใครที่กำลังมองหาในเรื่องของการลงทุนนะคะศึกษาดูข้อมูลสิ่งต่างๆในช่วงนี้ให้ดีก่อนนะคะรวมถึงนะคะก็เรียกว่าถ้าเป็นในเรื่องของการงานยังได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างนะคะเป็นอย่างดีนะคะเพียงแต่ว่าตัวเราบางครั้งนะคะต้องรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างด้วยนะคะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงทัศนคติและความและพฤติกรรมของตัวเองนะคะแล้วสิ่งต่างๆมันก็จะดีขึ้นนะคะเพราะว่ามีหนึ่งถ้วยขึ้นมานะคะก็เรียกว่ายังมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนั่นเองนะคะการเงินกินเก่งทานเก่งใจใหญ่ใช้เงินเก่งรอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยก็แล้วกันนะคะช่วงนี้อาจจะต้องนำเงินเก็บเงินเก่าออกมาจับจ่ายใช้สอยนะคะหรือคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นนั่นเองนะคะรวมถึงนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะหนึ่งถ้วยขึ้นมายังเป็นความรักที่ดีนะคะเรียกว่าได้คู่ครองได้คนรักที่ดีนะคะเกื้อหนุนกันอุปถัมภ์กันเป็นที่ปรึกษาให้ซึ่งกันและกันนะคะส่วนคนโสดนะมีดวงของการได้พบรักนะคะอาจจะพบรักกับคนที่เขามีตำหนิเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายแล้วนั่นเองนะคะหนึ่งถ้วยขึ้นมานะคนที่มีคู่มีครอบครัวมีดวงของการตั้งครรภ์การให้กำเนิดด้วยนะคะบริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้นะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันพฤหัสนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของการกินการทานด้วยนะโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นไขมันเบาหวานคอเลสเตอรอลอะไรพวกนี้นะคะหรืออาจจะมีเหตุให้ต้องแบบเลือดตกยางออกนะคะนะบางคนมีดวงของการผ่าตัดนะคะนะหรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการฉีดยาการปลูกฝีการฝังเข็มนั่นเองนะคะ คนวันพฤหัสหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญนะคะโดยการบริจาคโลหิตนะหรือว่า บริจาคข้าวสารอาหารแห้งก็ได้นะคะทำบุญกับน้ำนะคะน้ำดื่มน้ำปานะนะคะทำบุญโดยการบริจาคอาหารให้กับคนยากไร้นะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวท่านเองนะคะราชินีดาบนะคะต้องเข้มแข็งต้องอดทนนะคะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจนะคะบางคนอยู่ในสภาวะของความเป็นผู้นำมากกว่าผู้ตามนะคะเพราะฉะนั้นเรียกว่าต้องเข้มแข็งต้องสู้อย่างเดียวเลยนะคะบางคนทำงานใกล้ชิดกับผู้บังคับบัญชากับหัวหน้างานนะคะมีบ้างอาจจะถูกตำหนินะคะถูกว่าในช่วงนี้นะก็เรียกว่าระมัดระวังในเรื่องของตัวเลขเอกสารสิ่งต่างๆให้ดีนะคะมันอาจจะเกิดการตกหล่นสูญหายทำให้มีเหตุให้ต้องแก้ให้ต้องซ่อมงานในช่วงนี้นะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากทะเบียนรถตัวเลขจากคนตายนะคะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะจะมีเลข0มีเลข7แล้วก็เลข0นะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันพฤหัสนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันศุกร์กันบ้างนะ มาดูนะคะว่าคนวันศุกร์จะได้ไพ่อะไร คนวันศุกร์ Magician เอาตัวรอดได้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะช่างพูดช่างคุยช่างเจรจามีดวงของการเริ่มต้นที่ดีการได้เรียนรู้นะคะรวมถึงนะคะใครบางคนอาจจะแบบไพ่ Magician เนาะเป็นไพ่ของคนมีพรสวรรค์นะคะไกลเกลี่ยเคลียร์ปัญหาให้กับบุคคลอื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ8ถ้วยทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำกันเลยทีเดียวนะคะการค้าการขายค้าขายช่วงเช้ามืดกับช่วงเย็นๆช่วงค่ำๆนะคะหรือใครบางคนเหนื่อยๆกับงานเบื่องานช่วงนี้เนาะอยากกลับบ้านนะคะอยากเดินทางออกต่างจังหวัดนะคะ8ไม้เท้านะคะก็เรียกว่าหน้าที่การงานช่วงนี้นะคะมีความรับผิดชอบค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวนะคะเรียงลำดับการงานให้ดีนะในช่วงนี้1 2 3นะบางคนทำงานมากกว่า2อย่างนะคะบางคนก็เรียกว่ามีดวงของการได้เรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้การเริ่มต้นสิ่งต่างๆที่ดีเกิดขึ้นด้วยนะคะการเงินนะคะเรียกว่าไม่ติดขัดนะมีรายได้ที่ดีเข้ามาจากหลายช่องทางนั่นเองนะคะแต่บางคนก็การเงินตึงๆมือเลยทีเดียวนะคะแต่ดวงมักจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะถ้าในเรื่องของความรักมีบ้างงอนกันน้อยใจกันนะคะไม่ค่อยมีเวลาให้กันความรักอาจจะดูห่างเหินหมางเมินกันนะคะด้วยภาระด้วยหน้าที่ของแต่ละคนนั่นเองนะคะบางคนอยู่ไกลกันนะบางคนอยู่บ้านเดียวกันนอนหันหลังให้กันไม่มีเวลาได้พูดได้คุยกันนะคะทำให้ความรักดูห่างเหินหมางเมินนะส่วนคนโสดมีดวงของการได้พบรักได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันศุกร์นะต้องระมัดระวังในเรื่องของความดันไมเกรนอาการวิงเวียนศีรษะระบบปอดระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะ มาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันศุกร์นะคะ5ถ้วยมีดวงของการได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีนะคะมีดวงของการได้เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายเดินทางไปงานอวมงคลนะคะหรือคนวันศุกร์นะคะช่วงนี้ใครบางคนอาจจะกำลังคิดถึงเรื่องราวในอดีตคิดถึงเรื่องราวเก่าๆนะคะคิดถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะคิดถึงแฟนเก่าคิดถึงคนรักเก่าก็ได้ด้วยนะ5ถ้วยมักจะตกอยู่ในภวังค์ของความคิดนะคะคิดในเรื่องซ้ำๆคิดในเรื่องเดิมๆนั่นเองนะคะหรืออาจจะมีคนที่เขาทุกข์ใจนะคะมีปัญหาไม่สบายใจมาขอคำปรึกษาขอคำชี้แนะกับตัวท่านก็ได้นะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากคนตายตัวเลขจากความฝันตัวเลขจากหมอดูนะคะหรือตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์นั่นเองนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะจะมีเลข1มีเลข8นะคะแล้วก็เลข8นะคะที่จะให้โชคนะสำหรับคนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์ใครนอนไม่ค่อยจะหลับนะคะหมอฟ้าแนะนำให้สวดมนต์ก่อนนอนนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันเสาร์กันบ้างนะ มาดูนะคะคนวันเสาร์จะได้ไพ่อะไรคนวันเสาร์ The Fool นะคะเดินทางท่องเที่ยวชิลๆล้านลาสบายๆเนาะช่วงนี้งาน entertain นะคะนะงานติดต่องานเจรจาประสบผลสำเร็จดีนะคะหรือ The Fool ใครที่มีดวงของการว่างงานตกงานนะคะนะสามถ้วยนะคะหมอฟ้ามองว่าถึงใครที่แบบเขาตกงานว่างงานเขาก็อาจจะยังมีรายได้เสริมเข้ามานะคะบางคนประกอบธุรกิจนะคะภายในครอบครัวนั่นเองนะคะสามถ้วยนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะงานเฉลิมฉลองงานเลี้ยงนะคะงานอบรมงานประชุมงานสัมมนานะคะห้าถ้วยมีความกังวลใจอยู่บ้างนะในช่วงนี้นะคะแต่ก็เรียกว่าคนวันเสาร์นะมักจะคิดดีคิดบวกนั่นเองนะคะเรียกว่าให้กำลังใจตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะรวมถึงได้กำลังใจจากคนในครอบครัวจากคนรอบข้างด้วยนะคะการงานนะคะมีบ้างน้อยใจเพื่อนร่วมงานน้อยใจหัวหน้างานนะคะแต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังได้รับความร่วมมืออย่างดีจากคนรอบข้างนะคะคนวันเสาร์มีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะเดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายเดินทางไปงานอวมงคลนะคะหรือใครบางคนมีดวงของการได้เดินทางไปงานบุญด้วยนะคะนะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะคนวันเสาร์หาเก่งใช้เก่งนะคะใจใหญ่สายเปย์นะรอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยนะคะเดี๋ยวมันจะอยู่ในสภาวะชักหน้าไม่ถึงหลังได้นะถ้าในเรื่องของความรักนะคะความรักสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวนะสามถ้วยนะคะมีความสุขดีเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะแต่มีบ้างนะที่เป็นบางคู่นะคะห่างเหินกันนะคะน้อยใจกันงอนกันนะคะบางคนนะความรักครั้งเก่านะคะมีโอกาสที่จะหวนกลับมานะคะทำให้คนวันเสาร์เกิดความลังเลสับสนว้าวุ่นใจนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักได้นะคะแต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะช่วงนี้ The Fool ขึ้นมายังรักสนุกยังไม่ผูกพันนะคะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมีความรักที่เป็นความลับอยู่ได้ด้วยเช่นกันนะคะรวมถึงนะคะความรักครั้งเก่าๆนะคะมีโอกาสหวนคืนนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันเสาร์นะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดบ่าปวดไหล่ช่วงต้นคอนะคะข้อเท้าข้อเข่าอาจจะเกิดการพลิกแพลงการลื่นการหกล้มเกิดขึ้นได้นะคะมาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันเสาร์นะคะ The Emperor นะคะ The Emperor ก็เรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูนะคะมีดวงของการได้รับงานโครงการใหญ่ๆนะคะได้เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะหรือมีเกณฑ์ว่าจะได้ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศด้วยนะคะ The Emperor การงานโดยภาพรวมมีความมั่นคงดีนะคะรวมถึงคนวันเสาร์นะคะดวงเข้มแข็งดวงอดทนนะคะดวงนี้เรียกว่ามักจะเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับนะคะเรียกว่าดวงของผู้ที่เสียสละนั่นเองนะคะ คนวันเสาร์นะคะหมอฟ้าแนะนำให้กราบไหว้สักการะบูชานะคะนะ ทางศาสตร์พระมหากษัตริย์นะคะ ถ้าทางสายพราหมณ์ฮินดูก็จะเป็นองค์พระพิฆเนศนะคะแล้วก็องค์พระศิวะมหาเทพนั่นเองนะคะนะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของปาฏิหาริย์สิ่งดีๆเกิดขึ้นให้กับตนเองนั่นเองนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากคนตายนะคะตัวเลขจากอายุคุณพ่อนะคะหรือว่าตัวเลขแปลกๆตัวเลขเรียงๆตัวเลขเบิ้ลๆนั่นเองนะคะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะก็จะมีเลข0มีเลข3นะคะแล้วก็มีเลข5นะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง7วันนะคะก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ